ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ แม่บ้านคือใบช่วยปรุงอาหาร รากคอยดูดน้ำทำงานสนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ ฉัน
วัน
นี้มีคุณค่า
เก้าแล้วปลูกมาแล้วกี่วันคะ
คนและสัตว์นกกาพึ่งพาอาศัย
อ่าแล้ว เราปลูกมาแล้วกี่วันคะ
เก็บ
หนึ่ง
กินดอกผลเพลินใจเป็นสุขสบายใต้ร่ม
สอง สี่ ห้าห้าวันแล้วเป็นไงคะต้นทานตะวันเป็นไงบ้าง
ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแกฉัน
มันกำลังเป็นไงอยู่มันขึ้นไหมถือว่ามันขึ้นไหม
อย่ามาคิดตัดฟันกัน
อ่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นดูดีๆค่ะ
ฉันไม่มีประโยชน์
นี่ไงมันขึ้นหรือไม่ขึ้นคะ
โปรดอย่ารังแกฉัน
ขึ้นมันกำลังขึ้นอยู่แต่มันโตน้อยขึ้นใช่ไหม
อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกัน
อ่าโอเคของหนูแสดงว่าเมล็ดทานตะวันที่ซื้อซื้อจากเซเว่นมันไม่ขึ้นใช่ไหม
ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่
แล้วจากครูติ๊กมันขึ้นไหม
แม่บ้านคือใบช่วยปรุงอาหา
อ๋อของครูติ๊กขึ้นโมบายเก่งมากขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ร รากคอยดูดน้ำทำงานสนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ
ไป พวกเรากลุ่มที่เท่าไหร่ลูก
ฉัน นี้มี
สามเราทดลองปลูกอะไรกันคะ
คนและสัตว์นกกาพึ่งพาอาศัย
ได้มาจากไหนคะเมล็ดทานตะวัน
เก็บ กินดอกผลเพลินใจเป็นสุขสบาย
อ้าวแล้วคราวที่แล้วเราปลูกจากอะไรคะ
ใต้ร่มเงา ฉันเกิดมาเพื่อให้เป็นผู้รับใช้แก่ทุกชีวิ
เซเว่นเซเว่นขึ้นไหมคะ แล้วเราได้จากครูติ๊กมาเราปลูกวันที่เท่าไหร่คะ
ต ไม่เคยเกี่ยงงอนสักที
วันที่เก้าปลูกมาแล้วกี่วันเก้าแล้ว สิบ
ฉันก็ยินดี
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่วันนี้วันที่สิบสี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟัน
ใบ มีใบสองใบแล้วลำต้นมันเป็นยังไงคะลำต้นเป็นไงบ้าง
อย่ามาคิดตัดฟัน
ลำต้นเป็นไงลูก
ลำต้นมันจะกลมๆแล้วมันมันจะมันม้วนแล้วมันจะสูง
มัน อ๋อมันจะสูงขึ้นน้องน้องวินครับสรุปว่าเมล็ดจากคุณครูติ๊กเราปลูกขึ้นไหม โอ้พวกเราอยู่กลุ่มที่อะไรคะ สองเป็นไงคะวันนี้มีอะไรจะเล่าให้ครูฟังคะ
ฉันไม่มีประโยชน์ โปรดอย่ารังแก
อันนี้ดอกหรือว่าอะไรคะ
อย่ามาคิดตัดฟัน
ดอกมันเหรอลูกดอกหรือเปล่า มันคืออะไรต้นแล้วปลูกมันได้ยังไงคะ
อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกัน
กี่วันแล้วคะ ห้าวันอ๋อวันตรุษจีนโอเค
ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่
หนูได้ เมล็ดมาจากไหนคะ
ใบช่วยปรุงอาหา
แล้วก่อนหน้านี้หนูเคยปลูกไหมคะ
รคอยดู
เคย แล้วปลูกจากอะไรคะ
สนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ
แล้วมันขึ้นหรือเปล่าลูก ไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรคะ อ๋อ ของกิน แล้วหนูได้เมล็ดจากครูติ๊กครูติ๊กบอกว่าเมล็ดนี้ไว้ทำอะไรนะคะ
มาเราไว้ปลูกก็พันค่ะก็ทำยาฆ่าเชื้อ
อ่าหนู อ๋อ หนูรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมล็ดที่ปลูกมันควรใช้เมล็ดอะไร
มันควรใช้เมล็ดที่ปลูก
แสดงว่าเมล็ดจากเซเว่นเป็นไงคะ ปลูกเป็นไงคะ
เคยพอมาเป็นหัว
โอเค ขอบคุณค่ะ
มาเป็นเพื่อนกัน
พวกเราอยู่กลุ่มสี่นะคะ พวกเราเมล็ดทานตะวันปลูกค่ะ
ปลูกจากไหนคะ ได้เมล็ดมาจากไหนคะ
ได้มาจากครูตีค่ะ
อันวา เราได้เมล็ดมาจากไหนครับ
ครูตีค่ะ
ครูติ๊กให้เมล็ดมา แล้วปลูกวันไหนคะ
วันที่เก้าแล้วค่ะ
อ้าว กี่วันแล้วคะ นับพร้อมกันเก้าแล้ว สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่
วัน
ห้าวันค่ะ
ห้าวัน เมล็ดทานตะวันงอกไหมลูก งอกหรือเปล่าคะ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มันดอกมันขึ้นมาแล้ว มันมีดอกแล้วก็
มันมีดอกเหรอลูก สีเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรลูก
เมล็ดทานตะวัน
สีเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรครับใบ
ใบ
มีใบกี่ใบ
สองใบค่ะ
โอเค ตกลงว่าเมล็ดจากเซเว่นขึ้นหรือไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นค่ะ
แล้วเมล็ดที่ได้มาจากครูติ๊กมันเป็นเมล็ดอะไรคะ
เมล็ดทานตะวัน
สำหรับอะไรคะ
สำหรับปลูกค่ะ
ปลูกขึ้นไหมคะ
ปลูกขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ